โอเคครับโดมครับสภาพร่างกายของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็หลังจากแข่งแมตช์แรกเสร็จก็กลับมาซ้อมเต็มทีมนะครับ ก็ทุกคนร่างกายฟิตเต็มที่ครับ
ครับพูดถึงทีมชุดนี้หน่อยครับผม
ก็ผมว่าเป็นชุดที่ดีนะครับ มี พี่ๆที่กลับมาจาก เล่นต่างประเทศ ครบครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนได้มารวมกันครับทำให้ภายในทีมมีแต่ผู้เล่นที่เก่งๆครับทำให้คุณภาพในทีมมันเยอะขึ้นครับ
ครับ การฝึกซ้อมกับโค้ชมาโน่ตอนนี้โค้ชได้ติวเข้มหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนบ้างไหมครับ
ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องการจบสกอร์ครับ เพราะว่านัดที่แล้วมีโอกาสเยอะแต่ ทำได้ไม่เยอะครับ ก็กลับมาแก้ไขในจุดที่บกพร่องครับ
ครับเกมกับพม่าถ้าเรามีโอกาสได้ลงเล่นเราตั้งเป้าไงบ้างครับ
ก็พยายาม ทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดครับ เพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
ครับพูดถึง การตั้งเป้าหรือว่าเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ก็ เป้าหมายก็มีเป้าหมายเดียวครับ ที่ทุกคนแบบตั้งใจไว้ก็คือต้องเป็นแชมป์ครับ ก็จะพยายามทำให้ได้ครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับผม
ก็ขอบคุณนะครับที่เชียร์พวกเราครับ ก็พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลชาวไทยนะครับขอบคุณครับ
ครับอีกนิดนึงครับแฟนบอลที่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ก็ขอบคุณที่เข้ามาเชียร์ที่สนามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับ พวกเราได้ยินเสียงเชียร์ตลอดครับ พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ